พันตำรวจเอกเมษนนท์นาขวัญผู้กำกับการสภ.รัตนาธิเบศร์พร้อมด้วยชุดสืบสวน ได้ร่วมกันจับกลุ่มตัวนายกฤษณะโรมทรัพย์อายุ 36 ปี โดยสามารถจับกลุ่มตัวได้บริเวณเอื้ออาทร 3 ซอยวัดกู้อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี พร้อมด้วยของกลางเป็นเคสโทรศัพท์มือถือและฟิล์มกันรอย โดยที่คนร้ายได้นำไปขายที่ตลาดอิมพีเรียลเวิลด์สำโรง โดยครั้งแรกนำไปขายได้เงินจำนวน 5,000 บาท ส่วนครั้งที่ 2 ได้เงินมาจำนวน 8,000 บาทนำเงินที่ได้ไปใช้จ่ายในครอบครัว และส่วนที่เหลือนำไปกินและเที่ยวเตร่ สืบเนื่องจากคนร้ายรายนี้ได้ก่อเหตุลักทรัพย์เคสโทรศัพท์มือถือ ภายในตลาดนกฮูกจำนวน 4 ครั้ง 3 ร้านค้า รวมมูลค่าความเสียหายทั้งหมดประมาณ 250,000 บาท โดยผู้ต้องหาบอกว่าจะเลือกเข้าก่อเหตุในร้านที่ปลอดสายตาคน และก็เคยเข้าก่อเหตุในลักษณะนี้มาแล้ว 8-9 ครั้ง ร้านนี้ที่ก่อเหตุสังเกตว่ามีป้ายรับติดฟิล์ม จึงปีนเข้าไปแกะคลิปและยางรัดเข้าไปภายในร้าน และขโมยของดังกล่าว เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้นำผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวน เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป